สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากค่ะ ชื่อว่าแอลกอฮอล์ผลกระทบต่อร่างกายและกฎหมายขับขี่ เราจะมาสำรวจเรื่องนี้กัน
ครับ สวัสดีครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเลย ตั้งแต่วิธีตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์เขาทำกันยังไง แล้วก็ขีดจำกัดตามกฎหมายบ้านเราเป็นแบบไหน
อืม
ถ้าเกิดเกินกำหนดขึ้นมาผลจะเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือแอลกอฮอล์ในระดับต่างๆ เนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายเรายังไงบ้าง
ครับผม ข้อมูลชุดนี้น่าสนใจทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ คือเรื่องนี้มันใกล้ตัวเรามากๆ เนาะ อาจจะมีไปสังสรรค์กันบ้าง การรู้ข้อมูลพวกนี้ไว้เนี่ย นอกจากเรื่องกฎหมายแล้วก็เป็นเรื่องความปลอดภัยโดยตรงเลย
จริงครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่า เริ่มจากวิธีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ก่อนเลยค่ะ ว่าเขามีวิธีตรวจกันยังไงคะ ดูเหมือนว่าเครื่องมือหลักๆ ที่ใช้กันเนี่ยก็คือเครื่องเป่าลมหายใจหรือที่เรียกว่า Breath Alcohol Tester
ใช่ครับ หลักๆก็คือเครื่องนี้แหละครับ
แล้วหลักการทำงานของมันเป็นยังไงคะ แบบคร่าว
หลักการมันก็คือ เขาจะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์จากลมหายใจส่วนลึกๆของเราครับ ที่มาจากปอดโดยตรง
ๆ อ๋อ จากลมหายใจส่วนลึก
ใช่ครับ คือมันมีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์กันอยู่ ระหว่างปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจลึก กับในกระแสเลือดของเรา ซึ่งมันค่อนข้างจะคงที่ ทีนี้ในเครื่องเป่าเนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างใน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ fuel cell หรือบางทีก็เป็นเซมิคอนดักเตอร์
ค่ะ
เซ็นเซอร์พวกนี้แหละครับที่จะทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ในลมหายใจ แล้วก็แปลงค่าออกมาเป็นระดับแอลกอฮอล์ในเลือด หรือที่เราเรียกย่อๆว่า BAC
BAC
ครับ Blood Alcohol Concentration ครับ ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือดนั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าลมหายใจที่เราเป่าออกไปเนี่ย มันสะท้อนปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเราได้เลย แล้วค่าที่วัดได้ล่ะคะ ปกติเขาแสดงผลเป็นหน่วยอะไรเหรอคะ
ตามข้อมูลที่ได้มานะครับ ผลตรวจวัดเนี่ยจะแสดงเป็นหน่วยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือ mg เปอร์เซ็นต์ครับ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ หรือบางครั้งอาจจะเห็นเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ BAC เปอร์เซ็นต์ BAC ก็มี
อ๋อ เปอร์เซ็นต์ BAC
ครับ จริง ๆ มันก็คืออันเดียวกันครับ ใช้บอกระดับความเข้มข้นเหมือนกัน อย่างเช่น 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 0.05% BAC ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องหน่วยวัดผล ทีนี้มาถึงเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ส่งผลโดยตรงกับคนขับรถเลย ก็คือเรื่องกฎหมายในประเทศไทยเกี่ยวกับแอลกอฮอล์กับการขับขี่
ครับผม
ข้อมูลระบุชัดเจนเลยเรื่องระดับ BAC สูงสุดที่อนุญาต แต่เหมือนจะมีการแบ่งเกณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ ตามประเภทคนขับ อันนี้น่าสนใจว่าทำไมต้องแบ่ง
ใช่ครับ มีการแบ่งเกณฑ์ไว้
สำหรับผู้ขับขี่ทั่วไป เกณฑ์คือห้ามเกินเท่าไหร่คะ
ทั่วไปก็คือระดับแอลกอฮอล์ในเลือดต้องไม่เกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ หรือ 0.05% BAC
50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็มีกลุ่มที่กฎหมายเขาเข้มงวดกว่านั้นอีก อย่างเช่น คนที่อายุยังไม่ถึง 20 ปี
ใช่ครับ
หรือคนที่ยังไม่มีใบอนุญาตขับขี่ หรือมีแบบชั่วคราว แล้วก็คนขับรถบรรทุก รถโดยสารสาธารณะด้วย
กลุ่มนี้เกณฑ์จะต่ำลงมาอีก
ต่ำกว่าคือเท่าไหร่คะ
กลุ่มนี้ห้ามเกิน 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ หรือ 0.02% BAC
โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ 50 กับ 20 ทำไมกฎหมายถึงต้องกำหนดให้เข้มงวดกับกลุ่มหลังนี้เป็นพิเศษล่ะคะ พอจะมีเหตุผลเบื้องหลังไหมคะ
คือถ้าเรามองในภาพรวมนะครับ การกำหนดเกณฑ์ที่ 20 mg เปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับกลุ่มอย่างผู้ขับขี่ที่อายุน้อย หรือคนขับรถสาธารณะ มันอาจจะสะท้อนเรื่องการประเมินความเสี่ยงที่สูงกว่านะครับ
อ๋อ ความเสี่ยงสูงกว่า
ใช่ครับ อย่างคนขับอายุน้อยเนี่ย ปัจจัยก็อาจจะมาจากเรื่องประสบการณ์ขับขี่ที่ยังน้อย แล้วก็วุฒิภาวะที่อาจจะยังไม่เต็มที่ การดื่มแม้เพียงนิดเดียวก็อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจการขับขี่ได้มากกว่า
ค่ะ
ส่วนคนขับรถสาธารณะหรือรถบรรทุก อันนี้ก็ชัดเจนครับ คือมีความรับผิดชอบสูง ทั้งต่อผู้โดยสาร หรือต่อความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้ามีอุบัติเหตุ มันก็เลยต้องมีเกณฑ์ที่เข้มงวดขึ้น เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ฟังดูมีเหตุผลค่ะ ในการจัดการความเสี่ยงที่ต่างกันไป แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ข้อมูลเน้นย้ำไว้ชัดเจนเลยคือเรื่อง ถ้าไม่ยอมเป่าล่ะคะ ปฏิเสธการเป่าเครื่องตรวจวัด อันนี้มีผลทางกฎหมายยังไงบ้างคะ
จุดนี้สำคัญมาก ๆ ครับ ข้อมูลบอกว่า ถ้าเราไม่ยอมเป่าเครื่องตรวจแอลกอฮอล์โดยไม่มีเหตุผลอันควรนะ เมื่อเจ้าหน้าที่เขาสั่งให้ตรวจตามกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า ผู้นั้นมีระดับแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
อ้าวสันนิษฐานว่าเกินเลยเหรอคะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือปฏิเสธการตรวจเนี่ยมีความผิดเท่ากับเมาแล้วขับเลยครับ
โอ้โห ไม่ใช่แค่แบบน่าสงสัย แต่คือถือว่าผิดไปเลย
และบทลงโทษล่ะครับสำหรับคนที่ตรวจเจอว่าเกิน หรือคนที่ไม่ยอมเป่าเนี่ย โทษเป็นยังไงบ้าง หนักไหมฮะ
ข้อมูลแจกแจงไว้ค่อนข้างละเอียดครับ โทษสำหรับกรณีเมาแล้วขับ หรือปฏิเสธการตรวจเนี่ย คือมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี
1 ปี
ครับ หรือปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้ศาลท่านจะเป็นผู้พิจารณาตามความเหมาะสมของแต่ละเคสไป
ผลโดยตรงกับใบขับขี่ด้วย
อ๋อ มีเรื่องใบขับขี่อีก
ใช่ครับ คือศาลมีอำนาจสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ได้ เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ
พักใช้ 6 เดือน
ครับ หรือถ้ากรณีที่เห็นว่าร้ายแรงมากๆ เช่นไปทำให้คนอื่นบาดเจ็บเสียชีวิต หรือว่าทำผิดซ้ำๆเนี่ย อาจจะโดนสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่เรือก็ได้
โอ้โห เพิกถอนเลย
ครับ จะเห็นว่าบทลงโทษนี่ค่อนข้างหนักเลยนะครับ แสดงว่ากฎหมายไทยเราเนี้ยให้ความสำคัญกับการป้องกันอุบัติเหตุจากเมาแล้วขับแบบจริงจังมาก
ถือว่าครอบคลุมแล้วก็หนักหน่วงพอสมควรเลยค่ะ เพื่อป้องปรามกันไป ทีนี้เราทราบเรื่องการวัดผลเรื่องกฎหมายแล้ว มาดูในส่วนที่เกี่ยวกับร่างกายเราโดยตรงบ้างดีกว่า คือผลกระทบของแอลกอฮอล์ตามระดับความเข้มข้นในเลือด หรือ BAC เนี่ย
ครับผม
ข้อมูลเขาให้รายละเอียดอาการที่สังเกตได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ลองมาไล่เรียงดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ ที่น่าสนใจคือผลกระทบมันเริ่มตั้งแต่ระดับ BAC ที่ยังไม่ผิดกฎหมายสำหรับคนทั่วไปเลยหรือเปล่าคะ อย่างช่วง 20-50 mg เปอร์เซ็นต์นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่เป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ เลย ในช่วง 20-50 mg เปอร์เซ็นต์เนี่ย แม้ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายอนุญาตนะครับสำหรับผู้ขับขี่ทั่วไป
ค่ะ
แต่แอลกอฮอล์มันเริ่มส่งผลต่อระบบประสาทแล้วครับ คนดื่มอาจจะรู้สึกแบบผ่อนคลาย ร่าเริงขึ้น พูดเยอะขึ้น
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันก็คือ สมาธิเริ่มลดลง การตัดสินใจเริ่มช้าลงนิดหน่อยแล้ว ปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ก็ช้าลง ซึ่งทักษะพวกนี้จำเป็นมากๆเลยสำหรับการขับขี่ที่ปลอดภัย
แปลว่าแค่รู้สึกนิด ๆ แบบที่คิดว่ายังไหวเนี่ย ก็อาจจะไม่ปลอดภัยในการขับรถแล้วสินะคะ แล้วถ้าดื่มไปจนถึงระดับ 50 mg เปอร์เซ็นต์พอดี หรือเกินไปหน่อยเช่นช่วง 50-100 mg เปอร์เซ็นต์ล่ะคะ อาการจะเป็นยังไง
เนื้อ การประสานงานของร่างกายมันจะแย่ลง
ค่ะ
สังเกตได้จากการเดินที่อาจจะเริ่มเซเซ พูดไม่ค่อยชัด ลิ้นเริ่มพันกัน การกะระยะผิดพลาด การตัดสินใจแย่ลงแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ความสามารถในการควบคุมรถก็จะลดลงไปเยอะมากครับ
อืม
ซึ่งระดับนี้ก็คือระดับที่ผิดกฎหมายสำหรับผู้ขับขี่ทั่วไปแล้ว แล้วก็เป็นระดับที่มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุสูงขึ้น แบบมีนัยสำคัญเลยครับ
ฟังดูน่ากลัวแล้วนะคะ แล้วถ้าดื่มหนักขึ้นไปอีก ระดับ BAC สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ผลจะเป็นยังไงต่อคะ
ผลกระทบก็จะรุนแรงขึ้นตามลำดับเลยครับ ถ้าเข้าสู่ช่วง 100-200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย การควบคุมร่างกายจะทำได้ยากมาก ๆ แล้วครับ
100ถึง200
ใช่ครับ เดินทรงตัวนี้แทบไม่ได้เลย พูดอาจจะไม่เป็นคำ อารมณ์อาจจะแปรปรวน สับสน ง่วงซึม หรือบางคนอาจจะก้าวร้าวขึ้นมาก็ได้
ค่ะ
แล้วถ้าระดับ BAC มันพุ่งสูงไปถึง 200-300 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
200ถึง300
ทรงตัวหรือเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามปกติเลย
โห แล้วถ้าสูงกว่า 300 ล่ะคะ
ระดับที่สูงกว่า 300 mg เปอร์เซ็นต์นี่ ถือว่าเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันจะไปกดการทำงานของสมองส่วนที่ควบคุมการหายใจ
กดการหายใจ
ใช่ครับ ทำให้หายใจช้าลง อ่อนแรง แล้วก็อาจจะหยุดหายใจได้เลย รวมถึงมีความเสี่ยงเรื่องการสำลักอาเจียนเข้าปอดตอนที่หมดสติ ซึ่งอันนี้ก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้ครับ
โห ฟังการไล่ระดับผลกระทบแล้วเห็นภาพชัดเลยนะคะว่า แอลกอฮอล์มันส่งผลต่อระบบประสาท การควบคุมร่างกายเราได้รุนแรงขนาดไหนจริง ๆ ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ระดับต่ำๆไปจนถึงขั้นเสี่ยงชีวิตเลย
ครับผม
สิ่งที่น่ากลับมาคิดจริง ๆ ก็คือ แม้แต่ในระดับที่ยังถูกกฎหมายสำหรับบางคนเนี่ยก็เริ่มส่งผลต่อความสามารถในการขับขี่แล้ว
ใช่ครับ นั่นเป็นประเด็นสำคัญที่ข้อมูลชุดนี้ชี้ให้เห็นเลย การที่เราเชื่อมโยงอาการกับตัวเลข BAC ได้เนี่ย มันให้เราตระหนักว่าความสามารถในการขับขี่ที่ปลอดภัยจริง ๆ ของเราเนี่ย มันอาจจะลดลงไปเยอะแล้วก่อนที่เราจะรู้สึกเมาด้วยซ้ำ
ค่ะ
หรือก่อนที่จะถึงขีดจำกัดตามกฎหมายซะอีกไอการที่เราพึ่งพาความรู้สึกตัวเองว่า เอ้ย ยังไหวอยู่เนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดที่เชื่อถือได้เลยนะครับ ถ้าต้องขับรถ
เป็นมุมมองที่ต้องย้ำเตือนกันจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายของข้อมูลชุดนี้กันค่ะ ซึ่งก็คือคำแนะนำสำคัญ
ครับ
ข้อมูลสรุปไว้สั้น ๆ แต่ชัดเจนและสำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือเมาไม่ขับคำนี้เราได้ยินกันบ่อยมาก แต่จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่สโลแกนจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ และถึงแม้ข้อมูลจะไม่ได้ลงรายละเอียดวิธีปฏิบัติไว้เยอะนะครับ แต่จากข้อความที่เขาเกริ่นว่า หากดื่มแล้วเนี่ย มันก็มีนัยสำคัญซ่อนอยู่
อืม ยังไงคะ
ก็คือหากเราตัดสินใจที่จะดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะคาดว่าจะดื่มมาก หรือน้อยก็ตามเนี่ย ควรต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเสมอเลยครับสำหรับการเดินทางกลับ
ต้องวางแผน
ใช่ครับ ต้องไม่เลือกที่จะขับรถด้วยตัวเองเด็ดขาด ควรเตรียมทางเลือกอื่นไว้เลย เช่น ใช้รถสาธารณะ เรียกแท็กซี่ หรือใช้แอปเรียกรถต่างๆ
ค่ะ
หรือถ้าไปกับเพื่อน ก็ควรจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่แบบไม่ดื่มเลย แล้วรับหน้าที่ขับรถให้ การวางแผนป้องกันไว้ก่อนเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย ในการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง
ชัดเจนมาก ๆ ค่ะ เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับแอลกอฮอล์กันมาพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่การทำงานของเครื่องเป่า ระดับ BAC ที่กฎหมายไทยกำหนด บทลงโทษต่างๆ
ครับ
รวมถึงผลกระทบที่แอลกอฮอล์มีต่อร่างกาย ซึ่งมันรุนแรงขึ้นตามระดับความเข้มข้นในเลือดอย่างน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ
ครับ มีประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากชวนให้ขบคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ
เชิญเลยค่ะ
คือข้อสังเกตที่ว่าระดับแอลกอฮอล์ที่มันเริ่มส่งผลกระทบต่อสมาธิ การตัดสินใจ ปฏิกิริยาตอบสนอง ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ ต่อการขับขี่ปลอดภัยเนี่ย เช่นในช่วง 20-50 mg เปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกัน
ค่ะ ช่วงเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ ช่วงเริ่มต้นเนี่ย มันดันอยู่ในเกณฑ์หรืออาจจะต่ำกว่าเกณฑ์สูงสุดที่กฎหมายอนุญาตสำหรับผู้ขับขี่ทั่วไปคือ 50 mg เปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
อ่า จริงด้วยค่ะ
เรื่องนี้มันเลยชวนให้ตั้งคำถามสำคัญว่าบางทีความสามารถในการขับขี่ที่ปลอดภัยจริง ๆ ของคนเราเนี่ย มันอาจจะลดลงไปแล้วก่อนที่เจ้าตัวจะรู้สึกตัวว่าเมาด้วยซ้ำหรือก่อนที่ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดจะสูงถึงขีดจำกัดตามกฎหมายซะอีก
อืม
การที่เราตระหนักถึงช่องว่างระหว่างคำว่าถูกกฎหมายกับปลอดภัยจริงตรงนี้ได้เนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ในการตัดสินใจอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเองและคนอื่น แม้ในสถานการณ์ที่อาจจะยังไม่ผิดกฎหมายก็ตามครับ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ทรงพลัง แล้วก็น่าเก็บไปพิจารณามาก ๆ เลยค่ะ การทำความเข้าใจข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ช่วยให้เรารู้เท่าทันกฎหมาย หรือหลีกเลี่ยงบทลงโทษนะคะแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือช่วยให้เราตระหนักถึงความเสี่ยง
ครับ
แล้วก็ผลกระทบต่อชีวิต เพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้น เมื่อต้องเกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์และการเดินทาง หวังว่าข้อมูลที่เราเจาะลึกกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ
ครับผม